สวัสดีครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มาดูการลงของนะครับ ระหว่างวันนะครับ นี่จะเป็นอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ตลาดครับ หนึ่งพ่วง ตัวนี้จะเป็นตัวแม่นะครับ คันที่สองครับ มันเยอะครับ นี่เป็นขนมครับ ร้านบริหารครับ อันนี้จะลงหลายร้านนะครับ สี่ห้าร้านนะครับ คันเดียวนะครับ อันนี้เป็นดีโด้ครับ หนึ่งพ่วงครับ ครับ ทีมงาน แข็งแรงทุกคนครับ มันจะเป็นไฟลายครับ ลงดีมาร์กนะครับ หนึ่งพ่วงครับ บวกยงสงวนนะครับ นะครับ ตัวลูก กินง่ายๆครับ ของใส่มาไม่เต็มครับ ลงแป๊บเดียวก็ได้ตังค์แล้วครับ